โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Big Paintball 2 นะครับผมก็แบบนี้น่าจะเป็น map ที่มาใหม่ปะหรือไม่ใหม่วะ เนี่ยยอดเข้าเล่น 270 ล้านคนแล้วนะครับผมโอเค ก็เป็น map ที่ให้เราไปไล่ยิงกันอะไรประมาณนั้นกันไปนะทุกคน คือมันเป็น map ที่ นี่ไงวันที่สร้างวันที่ 6 เดือน 10 ปี 2022 อุ้ยประมาณนานแล้วนี่หว่าคือมันจะเป็น map ที่แบบว่าให้เราไปยิงกันอะไรประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผม นี่นะผมก็ก่อนอื่นเราก็เข้ามาเลือกปืนกันก่อนเลยนะครับผมก็คือจะมีปืนไรเฟิลพื้นฐานนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเล่นไรเฟิลพื้นฐานก่อนทุกคนเห็นปะ ยิงมันใหญ่มากอะ ตรงเนี้ยเราต้องเลื่อนบริเวณตรงนี้เอานะครับผม คือต้องเขาเรียกใช้อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมยิงตรงนี้ไปนะครับผมจัดไปหนึ่งนะทุกคนตรงนี้ นี่เห็นปะ การเล็งเป้านะทุกคนอุ้ยโดนเฉย นี่คือการเล็งเป้านะครับผมไม่มี scope นะครับผม no scope นะครับผม ปุ๊บ ตรงนี้ก็ลากได้เรื่อยๆเลยทุกคน คนอยู่ตรงอุ้ยเฮ้ย เปล่าใหม่เลยครับผม เฮ้ยเดินมาไม่ดูพี่เลยหนุ่ม ยิงอุ้ย ป้อมปืน ไอ้นี่มันมีป้อมปืนไอ้นี่คืออะไรวะ เรดาร์เปิดใช้งานเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ไหนอะ เอาทางตัน ผมต้องออกทางไหนวะเนี่ย แล้วยิง ยิงไปหนึ่งจากกระสุนมั่ว มีใครวะ เรดาร์อุ้ย โอ้โหสามมองเห็นแล้วเมื่อกี้คือเหมือนเรายิงได้แบบหนึ่งคนเราก็จะได้แบบเหรียญมาด้วยมั้งทุกคน เจอกู ใส่เลย ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนไม่โดนไปหนึ่ง กว่าจะโดน ยิง กูกำลังเล็งประตูบ้านอยู่ โอ้ my god กูกำลังเล็งคนอยู่ข้างในประตูบ้านแต่มันไม่ได้ปะ ตรงนี้ โอ้โหกระสุนช้าจัด กระสุนช้าจัด ผมยิงก็ใหญ่เกิน ตุยไปหนึ่งฮะ เหมือนมีคนยิงหลังผม ตุยไปอีกหนึ่ง มาแล้วน้อง เฮ้ย โอ้โห โดนตัวไกลยิงที่กดไม่โดนนะครับผมเดี๋ยวเราจบแล้วอุ้ยผมมีป้อมปืน อ้าวแล้วกูมาตั้งอะไรตรงเนี้ย คือกูมาตั้งในซอกในหลืบแบบเนี้ย วัดนี่ไง ยิงได้หนึ่งเว้ย มีป้อมปืนด้วยอ่ะ รอบนี้ขอใช้แกลลิงหน่อยแล้วกัน ตอนนี้มีเพื่อนนะครับผมมาเป็นทีมรวมรูปยิ้มคือเพื่อนเรานะครับผม ไหนเอ่ย ต้องวิ่งฝั่งไหนวะเนี่ย คือ11 นาทีเหรอในการจบเกมเดี๋ยวผมวิ่งไปแจกก่อนทุกคน มาแล้ว ไม่ได้หนึ่งเว้ย วิ่งอ้อมมาหลังบ้านตรงนี้ วิ่งผมรวยแล้ว วิ่งผมรวยแล้ว ได้หนึ่งได้สอง ได้สามได้สามโอ้โหได้แค่3ตัว เกือบแล้วมึง เอาใหม่ดิวิ่งไปใหม่วิ่งไปใหม่ เราจะเปิดเรดาร์ก่อนไหม ไม่รู้ว่าเราเปิดเรดาร์เนี่ยเพื่อนเรามันจะเห็นด้วยหรือเปล่าวะ หรือมีแค่เราคนเดียวนะอุ๊ย ร่วงเลย ร่วงลงมาได้ไง เพื่อนผมได้หนึ่งเว้ย ตอนนี้เรามีเรดาร์อยู่ ยังมีอยู่2คน ปั๊บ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  ปั๊บ เดี๋ยวทีมมึงโหดเกินมึงเข้าไปยึดฐานเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นมึงเข้าไปยึดฐานเขาไม่ได้ ต้องใจเย็นๆนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดมาแล้ว โอ้ ไปไหนโดนหลังยิงเปล่า แต่นี่ มันแม่นกว่าว่ะ มันเล็งปืนมามันแม่นกว่าเราอ่ะ รอบนี้ผมเปิดใช้งานโดรนเลยแล้วกัน โดรนน่าจะสุดยอดนะครับผม ตรงนี้เหรอ ตกใจ ขึ้นแดงๆนะว่าไม่ใช่เพื่อน นี่ผมยิง มาก็หมู มาดิ ยิงไป มาดิ มาดิโอ้โห อุตส่าห์ได้พื้นที่ดีๆแล้วว่ะแต่ก็ยังโดนเหมือนเดิม ไปแล้ว มีตรงไหนอีกว่า ยิงไปผมยิงใส่กระสุนไปเลยแก๊สลิงผมไม่กลัวอุ้ยโดนด้วย <laughs> โดนด้วยอ่ะ นี่มันโดนได้ไงอ่ะ บัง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 โอ้โหโดนเรียบร้อยฮะ เอาใหม่ดิ เราต้องเอาตัวให้รอด นะครับผม มันมีสไลด์ด้วยนะทุกคนเอาแล้วกูติดบั๊กนะครับผม เฮ้ย โดนไปดิ มีมาอีกมีมาอีกใส่กระสุนไป กิ่งไม้ ฝั่งไหนมันยิงวะเนี่ยมันฝากกระสุนมาแบบนี้เลยผมนึกว่าผมทำได้คนเดียวคนอื่นก็ทำอยู่ผมขออนุญาตเปิดเรดาร์ก่อน ไม่รู้บ้างว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนนะครับผม ดูดิมันสาดกระสุนมาอ่ะมึงสาดมากูสาดกลับอ่ะเอาดิ เอาดิ เอาดิ ขอวางข้อมูล ทำไมอ่ะ เฮ้ยกูยิงโดนอะไรวะเมื่อกี้ มีคนอยู่ในตู้เหรอ อุ้ยโอ้ โดน เอื้อ ด้วยฮะ ผมน่าจะตุยก่อนเพื่อนเลยฮะเอาใหม่ดิ แต่วันนี้ต้องยิง แบบยาวๆไปนะครับผม ปัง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  อะไรประมาณโดน รัวๆทุกคน อันนี้ผมปั๊มคิวได้สบายอ่ะโดนรัวๆตอนนี้ตังผมมีอยู่ 28,000 29,000อ่ะดูได้เลยอ่ะข้างบนขวาเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันโดนกันรัวๆเอ้าโดนอีกแล้วเริ่มโดนอีกแล้ว มุมบักฮะมุมบัก อันนี้โดนมุมบักทุกคนมุมบัก ตายรัวๆเลยผมว่าต้องให้มันเกิดมุมบักฮะ นี่คือมุมบัก ปั๊มคิวอยู่ ปั๊มคิวอยู่ ปั๊มคิวเอื้อ ไอ้อ้อมมายิงกูนะ โอ้โหองศากูอุตส่าห์ได้เมื่อกี้ ช่วยกันหน่อยทุกคน ช่วยกันหน่อยตัวนี้นางตัวดี เรด้าฮะ เรด้า เรด้า ตอนนี้ก็โดนมุมบัก โดนมุมบักผม โอ้โหผมติดกำแพงแต่มันไม่ติดกำแพงว่ะ ผมขออนุญาตเรด้าไปแล้วก็ผมโดนตัวมาด้วยหนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็ปั๊มกระสุนตรงนี้ เผื่อมีคนมาหลอยหลังนะ แล้วก็ยิงไป เกิดตรงนี้แล้วก็เกิดตรงนี้ยิงยิงก็ยิง หย่อง จากนั้นตุยไปอุ้ย โอ้โหป้อมปืนนี่หว่าผมก็นึกว่าอะไร ผมโดนป้อมปืนมันยิงเหรอ ไหน ปืนอะไรมาแรงขนาดนั้น ปืนอะไรมาแรงขนาดนั้นขนาดนั้นขนาดนั้นขออนุญาตเปิดโดนมาแล้วทุกคน ป้อมปืนเหรอ ป้อมปืนอะไรอ่ะอุ้ยยา ไม่ใช่เรื่อง อุ้ยแล้วเพื่อนไปออกกันอะไรตรงรถอุ้ยใครยิงอะไรอ่ะ ผมสวน เดี๋ยวผมวิ่งไปใหม่ก่อนเปิดเรดาร์เลยฮะ ตอนนี้ ปล่อยโดนมา ปัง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  หลังแหกเลย ตรงไหนอีก ตู้คอนเทนเนอร์ นี่ ป้อมก่อน ป้อม อุ้ยเยอะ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 จัดเยอะจัด เยอะจัด ปืนมาแล้วฮะ เปิดใช้งานโดรน โดรนเปิดไม่ได้อะ ที่ผมเปิดโดรนไม่ได้ทุกคนผมเปิดโดรนไม่ได้ ใครจะมา เนี่ยวัดดีวัดดีวัดดีอย่างเงี้ยวัดดี วัดดี ยังไงอะวัดดี โบนัสโบนัสรัวๆเอาดิ ทำเป็น100 คิวอะ เอาดิเอาดิ60 คิวอะ ไหนก็ยิงเป็นชุดอะ อย่าไปกลัว ยิงไปเรื่อยๆ อย่า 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 อย่าเพื่อ โดนได้ไงเนี่ย ตอนนี้เราต้องบินไว้ทุกคน ตอนนี้เราต้องบินให้ได้นะครับผมเป้าหมายของเราคือ100 คิวไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะทุกคน ปึ้งปึ้งผมมีป้อมปืนอยู่ตรงนี้อยู่ผมไม่กลัว มีป้อมปืนอยู่ ตั้งป้อมปืน โอกาส3ป้อมเหรอป้อมผมยังไม่โดนทำลายเอ้ย ยิงยิง ยิง เอาดิ เอาดิ รัวๆเอาดิ ใครจะปะทะหรือเปล่าฮะ ขอหน่อยขอหน่อยขอดูหน้าคนปะทะหน่อยฮะ ขอดูหน่อยเฮ้ยปืนร้อนปืนร้อน อันนี้คืออะไรอะ พายุเหรอ อ๋อมันคือพายุหรือเปล่า ตอร์ปิโด มันคือตอร์ปิโดติดไฟ ยิงป้อมปืนทิ้งอะไรมันยิงไม่ได้ด้วยว่าจะตั้งป้อมปืนใหม่ ไม่มีดีไว้นะครับผม เอาดิ ผมเจอมุมบั๊กอะผมสาดกระสุนใส่อย่างเดียวอะ เอาดิ ไม่มีใครรอดอะไม่มีใครรอดเนื้อมือผมอะ เอาดิ เรียบร้อย ใครรอดเนื้อมือผมหรือเปล่าโอ้ใครมันอยู่หลังต้นไม้ มายิงอุ๊ โดนกูได้ไงวะเนี่ย เอาใหม่ ใกล้แล้วน้อง มีใกล้แล้ว ตอนนี้ขออนุญาตโอ้โหทุกคนดูนี่ดิเรดาร์ผมดองกันเยอะมากอะ เปิดเรดาร์ก่อน เรดาร์ เปิดเรดาร์ มีคนอยู่คู่กันนะ เฮ้ยทำไมไม่ตุยวะ มึงอยู่คู่เหรออยู่คู่ทำไม100 คิวแล้ว ผมมาที่ต้นนั้นเราขาวแล้ว นี่ต้องออกไป ไม่หลัง อย่ายิงป้อมปืน อย่ายิงป้อมปืนกู ยิงดิ เรื่อยๆ ยิงเรื่อยๆอ่ะ ดิ มันหลุดมาได้ไงวะ นั่น โอ้ได้สปาเทา เอาใหม่ดิ มีตัวหลุดเข้ามาได้บ้าน ช่วยกันดูหน่อยเพื่อนๆ ช่วยกันดูหน่อยฮะช่วยกันดูหน่อยมีตัวหลุดเข้ามา ตรงกลางตรงกลางตรงกลางมีตัวตรงกลาง เข้ามาหน่อยแล้วเข้ามาหน่อยยิงยิงจังหวะนี้โดนดิ โดนครับจังหวะนี้ต้องโดนได้ด้วย โดนกู ไม่กินอ่ะ กูไม่กิน ผมไม่เหลือไว้ ไม่เหลือใคร ไม่เหลือ ไม่เหลือ เหลือใคร ไม่เหลือใครแล้วจังหวะนี้แกตลิงไม่โคตรมันเลยทุกคนแกตลิงอ่ะ นี่ เหลือใครอ่ะ ดูดิกี่คิวครับผมกี่คิวทุกคน ป้อมปืน ปืนผมไม่ตั้งใจเย็นนม ไปตั้งป้อมปืน1 นาที 30 วิ มาดูกันว่าเราจะถึง 150 คิวหรือเปล่านะทุกคน มาดูกันนะผมว่าเราจะถึงหรือเปล่า เอ๊ะ ขออนุญาตเปิดเรดาร์ก่อน 10 ตัวเท่านั้น ถ้าไม่มีบั๊กก็ถือว่าดี นะครับผมตอนนี้ยังไม่ติดใคร ตัววิ่งขบวนมา2ตัว ไหนอีก นี่เหรอ1ตัว เข้าไปบ้าน ขนาดหน้าเลย ผมวิ่งมายิง ตัวนี้เหรอโอ้โหมันเข้าไปไม่ได้ทุกคน49 อีก48 วิขอตัวเดียว ขอตัวเดียว ตัวเดียว ยิงกูยิงมึงเรียบร้อย150คิวแล้วทุกคน เฮ้ย30 วิโอ้โห สุดเกิน แต่แกลลิงคือโหดจัดเลยนะทุกคนสำหรับแกลลิงของเรานะผม ตอนนี้ตังผมมี 97,000 อ่ะเกือบแสนนะทุกคน เยอะมากนะครับผม เปิดเรดาร์หน่อยดิมีคนวิ่งบ้านกลางมาคนแล้วก็ ซ้ายมาอีกก็ขออนุญาตวางป้อมปืนนะครับผม ฝั่งนู้นยังไม่มีโอกาสได้วางป้อมปืนปะมันวางอยู่หน้าบ้าน เนี่ยดูดิมันยิงกันตรงนั้นอ่ะผมก็จัดเลยดิครับโอ้โห โดนได้ไงวะเนี่ย เอ๊ เราเป็นฝ่ายชนะนะทุกคนผม ZSOGL นะครับผม156 แท็กคือ156 คิวนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ EP นี้นะผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย